วิ่งไปวิ่งมาค่ะ น่ารักมากๆเลย ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์นะคะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เช่นน้องกระต่ายนะคะ น้องก็ไปหยุดกินน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงตอไม้นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์ ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นม้าที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ วิ่งไปวิ่งมาค่ะ น่ารักมากๆเลย เดินอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ด้านนู้นเป็นน้องเป็ดน้องไก่ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พาชมความน่ารักของน้องๆค่ะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องก็กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ เลยให้ดูได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากค่ะ ทางด้านนู้นก็จะมีน้องไก่หลายสายพันธุ์เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เลยให้ดูได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากค่ะ ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์ค่ะ วิ่งไปวิ่งมาค่ะ น่ารักมากๆเลย ที่นี่ก็ดูมีความสุข ตัวเล็กๆนะคะ เช่นน้องกระต่ายนะคะ น้องก็ไปหยุดกินน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงตอไม้นะคะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นม้าลินดาก็ดู ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ ที่นี่ก็ดูมีความสุข ลินดาก็ดูน้องกระต่าย ตัวนี้ก็ยังกินหญ้าอยู่นะคะ พาชมความน่ารักนะคะ นะคะม้าสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ สัตว์ทุกชนิดนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นม้าค่ะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ ตัวเล็กๆค่ะ ก็เช่น น้องกระต่ายหรือว่าน้องไก่นะคะ แล้วก็มีน้อง นกยูงด้วยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พาชมความน่ารักของน้องๆค่ะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ เลยให้ดูได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากค่ะ ลินดาก็ดูค่ะอยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พาชมความน่ารักของน้องๆค่ะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ อยู่ในธรรมชาตินะคะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้ค่ะ วิ่งมาตรงนี้นะคะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ เช่นน้องกระต่ายนะคะ น้องก็ไปหยุดกินน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงตอไม้นะคะ ทางด้านนู้นก็จะมีน้องไก่หลายสายพันธุ์เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องก็กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พาชมความน่ารักของน้องๆค่ะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นม้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พาชมความน่ารักของน้องๆค่ะ ดูน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นม้าค่ะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ ที่นี่ก็ดูมีความสุขนะคะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ ลินดาก็ดู ลินดาก็ดู ที่นี่ก็ดูมีความสุข ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็เป็นไม้ ตอไม้ใหญ่ๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ที่เห็นนี้ก็คือเป็นบ้านของสัตว์นะคะ บ้านของสัตว์นะคะ อยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ หลายตัวเลยนะคะ ประมาณ2หรือ3ตัวนะคะ คือว่าซูมเข้าไปแล้วมืดมากนะคะ เลยให้ดูได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากค่ะ